สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด <coughs> ผู้ร่วมกิจกรรม Padoongdet B หนึ่งศูนย์สาม ครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ <coughs> บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าสิบเอก Padoongdet บุญสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอัจฉริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป <coughs> บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุตราคจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมคทังสักเคกเมจรุเปกิริสิการตเตจันตลิเกวิมาเนทิเปรเทจคาเมตุโรอนาคาเนแควันตุมหิเคเตภุมาจายันตุเทวาชลัทลวิสเมยขะขนัมพนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลยัมพัทันตาธัมมสวนกโลยัมพัทันตาธัมมสวนกโลยัมพัทันตา บทสวดนมการสติคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินังปุริตวปรมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุริตวปรมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปุริตวปรมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวา <coughs> บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกเปลวตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเกนะสถิงมัญจมัตเตหิภิกุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจุลกถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปริตาหนติภควันตังทัสนายภิกุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกนังเทวนังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเกนะ สติมัญจมัตเตหิภิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจลกถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายภิกุสังคัญจะ ยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยถปินมะพลวาปริโสสมันทิตังวาพังปสาเรยปสาริตังวาพังสมินเชยเอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังพิวาเทตวายกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมาสมโยปวนาสมิง เทวกยาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุติตังอัตโนจุกมกังสุสรทิวาเนตนิขหิตวาอินทริยนิรคันติปันติตติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวปริคังอินทคีลังหอดยามเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจกุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเตหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสยิภูเยนะภิกขเวทัสสสุลกถาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยทปิมายังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภิวสันติสยทปิมายังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนิสิกโรธาปฏิสามิติเอวัมพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสงภควายตถาวจะ สิโลกมนุกาสามิยถาภมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังบิดตาสมหิตาปุถุเสวสลีลาโลมังสาภิสัมปโนอตตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสทาสวเกสสเนรเตเทวกยาภิกนติวิชาตภิกขโวติจะอัตตปมกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอภิเกสตมัตถคุงสาสังอัฏฐสริงสตังเอเกศาสนังอมนุสานามัทสงอภิเกนตมัตถคุงทิสาสปาปุตตาหุงตัญจสปังอภิญญายาวเกตวานาจักุมาตโตมันตยิสถา สาวเกสสเนรติเทวกยาภิกรติวิชาภิกขโวเยวังกิตยิสามิคิราหิอิรุปปโสสตตาสสาวยคาปมากปิลวัตวายที่มันโตชุติมันโตนวันโตสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง จัสหาสาหิมวตายคณนาตัวนิโนที่มันโตชุติมันโตมนวันโตสสิโน โมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสัตตกิราติสาสายคณนาตัวนิโนที่มันโตชุติมันโตนวันโตสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสัสสายคณนาตัวนิโนที่มันโตชุติมันโตนวันโตสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปัญจสตายคณนาตนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคาหิโกปุลสนเวสนังปิยโยนังสตะสัสสังยะขนังปยรุปาสติกุมพิโรราชาหิโกโสภคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทตระโทปสาสติคันทปนังอธิปติมาราชายสสิโสพุทธปิตสาภาวนธนมามะพลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณจโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปตปิตสะภะวนธนมามะพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรุณโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตปิตสะภะวนธนมามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตปิตสะภะวนธนมามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมันทิสังทัตตรโททักขิเนนะวิรุณญาคูปัจจิเมนะวิรูปโคโกโรตรังทิสังเสตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตถลมนาอทังสุวเนกเป็นลวัตเวเตสังมายวิโนทัสสะอโคนจนิกาสถามายโยกุเตนโตเวเตนวิภูจวิปุตโตสหะ จันทโนกมัสสิโตจกินุคันโนนิคันโนจปนาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจมัตตลิจิตเสโนจคันธโพนโลราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสิเรจสาเตจัญญจราชโนคันธภาสาราชุปิโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนังอัตถคุณปัสสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลสตราคูปยาคาสาจติปิยมุนาทัตตรทัจอาคูนาคายสสิโนรวันโนมนะโคสุปะคสมิติงวันนัง เยนะคาราเชสัสสาหรันติติพาทิชาปกีสุตจักขุเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนโตขิมมะกาสิปุโตสนะหหิวจาหิอุปยันตานาคสุปนาสรมกังสุพุทธัง จิตาวชิระเทนะสมุทังสุราสิตาปตโรวสวสเตทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามาจิสมาสุราธนเวกสา เวปจิติสุจิติจะมหารโทนมุจิสาสตันจะปริปตนังสเพเวโรจนมกาแสนในตวาพลิงเสนังราหุปทมุปาขมุงสมโยธานิปทันติภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยสาสาเมตากรุณากายิกาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเปนะตนิโนทิมันโตชิติมันโตนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนดูจะเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปฏิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุรสุปฏิสาเทวาสุรยมาคูปรกิตานัคตานิปรกิตวาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวสิโทสโกปะคะปรินทโททะเสเตทัสทากายสเพนะนตัวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริธกาจโรชาจอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจจุตาจเนชกาสุเลยรุจิราคูอาคูสุวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนะนตัวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สมณมหาสมณมนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตถโกรโยเทวาเจจลุตวาสิโนปรคามะปรคาโอเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนะตุเนโออิติมันโตชิติมันโตนวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหารุณาคูเวคณสาสะอุทตขยหาปโมคะอาโคเทวาวิจคณาสธรรมตาหรคชามิสกาเจสัสสิโนตนะยังอาคาปจุโนยุทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายสเพนะตุเนโออิติมันโตชิติมันโตนวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสตายามากัตกาจยสัสสิโนลพิตกาลมัสเสธาจุตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัทกุปรณิมิตาทัสเสเตสัสธากายสเพนะนตัวนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสเพนะนตวันนิโนนมันนวเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสะพระพุทธชาติมะขีลังโอคตินะมานาสวังตะเคโมขตรังนาคังเจนทังวะสิตาติตังสุพรมาปรมโตจัปปุตตาทิมโตสหะสนังกุมโรติโสจัตโสปะคัสมิติงวนังสัสพรหมโลกนังมาพระมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยจัสสิโส ทัสเสทอิสราคูปัจเจกวัสติโนเตสัญจมจโตอาคาหริโอปริวาริโตเตจัสเพปิกเตสินเตเจสพรหมเกมรเสนาภิกมิปัสสกนะหสมันทิยัง เอตคณะหาตพันธาราเขนพันธมัตตุโวสมันตปริวาเรธรรมโวมุจิตกุจินังอติตธรรมาเสโนกนาเสนังอเปสยิปดินาตละมาจัสรังกตวานัมเประวังยถาภุสโกเมโคทายันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโตอสยังวเส ตัญจสปังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธสวเกสเสรเตมรเสนาภิกนาเตวิชาธภิกโว เตจะอัตปะมะกรุสุตวาพุทธศาสนามิตราคีปะกมุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวิสิสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสัพพุติสวกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมาจินาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจสพรหมชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชยชยคัมภีรสมปินาคินทนาคีปีศาจปุตตกาลีชยชยทุนิเมตตาโรกีชยชยสิงคีสุธาดานุมุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทินาคากุลขันธงชยชยคัจคนนตุรงสุกรผู้ชงสีหพยคติปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสธาสุชยชยชยธรณีสันตินสธาชยชยมังครารัญญาภวเขชยชยวรุณยักเขชยชยอรคเสสุรพุทธเตชา ชยชยพระเมนทกนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปโคจันติมารวิ อินโทจเวนะเตโยจกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจปาชนโหกุมโรทตระตะโกอทารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสภาชยรโมภวันตุเต ชยธโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตชนะชยสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสะจาปะพิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาเชตถาพระมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปปิมโตปราชโยโกสยมโมทิมันเดปโมทิตาชยทาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปปิมโตปราชโยโกสยมโมทิมันเดปโมทิตาชยทาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปปิมโตปราชโยโกสยมโมทิมันเดปโมทิตาชยทาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยมโมทิมันเดปโมทิตาชยทานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยมโมทิมันเดปโมทิตาชยทาสุพรหมคณามเหสิโนชยันโตพุทธิยาโมเลสกยนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเรพิเสเกสวพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุรคตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลปันตเทปทักขิเน เตทลทาสุขิตาวรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทาสัพสหสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตา ทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินสาสนังยากจิปปัฏฐนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราการโรคาจุปัตถวาเตสังเนวเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนนทปินติกัสสะอาราเมตระตะโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควายตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนีกรุติสัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตา สัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตภิสมุจติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตภิสมุจติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนีกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตคาถา อติตังนานวะคมยนะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถานิตัมพีนันตังปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุปโรเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อชิวกิจมาตัมปังโกจัญญามรณังสุเวความเป็นเป็นกิจเรื่องธรรมวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเดนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมัตตปิงอโหรตมัตตันทิตังตังเวปเทกรตุติสันโตจิกเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่แล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราว่าทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตปังเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตกุณติจะสังเวทยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปิตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุโทอนุคทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะเปรียบดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้ในจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอนุอุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกมังสเปหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุโสนันตุโพนะโตเยเทวาสมิงทาเนทิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเปยติกาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเปอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเปปิสาสเปยคาสเปเปตาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเปอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปมนจันตุสเพสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยะเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุปุจิตาสติงกรนเตทวิหารมันดเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขวสรมิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิกามาจิสราสปานพุตาสุขิตาภวันตุเตชะลพุชาเยปิจาอันดสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปติกานิยยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุขสกโรนตุสังขยัง ตตุจิรังสตังธโมธรรมัตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโคอัตถายะจะหิตายะจะมเหรคตุสธโมสเปปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปปุเนยมัทเมอริยปเวทิเต ปัสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทรังวเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสตนังสมิทังเนตุเมธนิงมันตปิตาจัตรชังนิจังระคันติปุตตกังเอวังธเมนราชโนปชังระคันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคถาทุกขปตตาจนิทุกขาภยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตวตาจามิหิสัมปตังบุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังทัทันตุสัทธายสีลังรัคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรัคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรัคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรัคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโสสเพพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขังมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมูลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ